ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง PA ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาประปีงบประมาณ 2566 รายงานผลลัพธ์ในการพัฒนางานตามแบบข้อตกลง PA ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายสายชนแดงนา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาวังเวิร์น วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ อัตราเงินเดือน 40,110 บาท ภาระงานตามที่กคศกำหนดมีดังนี้ 1. สังเกตการสอนสะท้อนผลจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการเรียนรู้ทางวิชาการจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 3. นิเทศการสอน เพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนให้กับครูจำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 4. จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ตัวชี้วัดที่ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต1โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ตัวชี้วัดที่ 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตร มีการจัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย มีการประชุมคณะครูเพื่อชี้แจงเรื่องการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตร เช่น การปรับเปลี่ยนตัวชี้วัดระหว่างทาง และตัวชี้วัดปลายทาง จัดทำเอกสารคู่มือในการศึกษาทำความเข้าใจ ตัวชี้วัดที่ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน มีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดผลประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.4 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเองด้านเทคโนโลยี และนำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีโปรแกรมต่างๆ มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงการนิเทศภายใน แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน วางแผนและกำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน ดำเนินการตามแผนการนิเทศ มีบันทึกการนิเทศ การเยี่ยมห้องเรียน การสังเกตการสอน และจัดกิจกรรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำผลการนิเทศ มาพัฒนากระบวนการเรียนการสอน ตัวชี้วัดที่ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา จัดกิจกรรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตัวชี้วัดที่ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมผู้เรียนดำเนินการการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน มีเครือข่ายผู้ปกครองสนับสนุนในการจัดการศึกษา โดยมีโครงการที่ขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ตามแนวนโยบายนักเรียนสพอหนองบัวลำพูเขต1ครูจากความทุกคน ตัวชี้วัดที่ 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน มีกิจกรรมเยี่ยมบ้าน คัดกรองผู้เรียนเป็น 4 กลุ่มเพื่อส่งเสริม ป้องกัน แก้ไขปัญหาและส่งต่อ รวมทั้งการจัดหาทุนการศึกษา มีการจัดตั้งคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนระบบคัดกรองนักเรียนยากจน ระบบทรัพยากรในการซ่อมแซมบ้านให้กับนักเรียนเป็นจำนวน 50,000 บาท ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ตัวชี้วัดที่ 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการนำกลยุทธ์มาสู่แผนงานโครงการ กิจกรรมเพื่อนำสู่การปฏิบัติ ซึ่งโรงเรียนบ้านนาวังเวิร์นได้กำหนดกลยุทธ์ไว้ 5 กลยุทธ์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษานำรูปแบบการบริหารงานแบบ 6 ร่วมมาขับเคลื่อนกลยุทธ์ ร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมปฏิบัติ ร่วมมือ ร่วมประเมินทบทวน และร่วมชื่นชม ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านนาวังเวิร์นได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายร่วมพัฒนาที่หลากหลาย เช่น ผู้ปกครองนักเรียนกศน.ตำบลโพชัย พระครูสอนศีลธรรม วิทยาลัยชุมชน ชมรมพุทธศาสตร์สากล ตัวชี้วัดที่ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา พัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน หน่วยงานเครือข่ายระดมทรัพยากร ให้บริการแก่ชุมชนและหน่วยงานเครือข่ายทางด้านสถานที่บุคลากร เช่น เป็นสถานที่สอบกศน.เป็นที่พักนักกีฬาที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติเมืองเลยเกม ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ตัวชี้วัดที่ 5.1 การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอทั้งการอบรมศึกษาดูงานในเรื่องของการจัดการศึกษาพิเศษ การจัดการเรียนการสอนด้วย DLTV กองทุนเสมอภาค คุณธรรมจริยธรรม เทคโนโลยี และภาษา ตัวชี้วัดที่ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา นำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ การส่งเสริมคุณภาพชีวิตนักเรียนในเรื่องของทุนการศึกษา ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทาย กลยุทธ์การบริหารจัดการเพื่อให้ผู้เรียนฮู้จักความฮู้จักเอาตัวรอด โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กระบวนการลูกเสือตามศาสตร์พระราชา การดำเนินการพัฒนาผู้เรียนโดยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และกระบวนการทางลูกเสือฮู้จักความ รู้หน้าที่ มีความรับผิดชอบ รอบรู้มารยาท ไม่ขาดคุณธรรม ฮู้จักเอาตัวรอด มีทักษะการสังเกต จดจำระวังภัย มีทักษะป้องกันตัว ช่วยเหลือตนเอง มีทักษะชีวิต เช่นการว่ายน้ำ ทักษะอาชีพ เช่น การเรียนรู้อาชีพเบื้องต้น นักเรียนร้อยละ 80 เป็นนักเรียนฮู้จักความ ฮู้จักเอาตัวรอด เป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสุข จุดเน้นที่ดำเนินการได้อย่างดี จุดเน้นที่ 4 การประกันคุณภาพภายใน การดำเนินการ 1 ประชุมครู นำเสนอข้อมูล ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเหตุผล ความต้องการจำเป็น 2 จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงการกิจกรรมนิเทศภายใน 3 แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายใน 4 วางแผนและกำหนดปฏิทินการนิเทศภายใน 5 จัดทำเครื่องมือ วิเคราะห์ความต้องการสื่อเครื่องมือ จัดหาอุปกรณ์ ส่งเสริมการผลิตสื่อ 6 ดำเนินการตามแผนการนิเทศ บันทึกการนิเทศ การเยี่ยมห้องเรียน การสังเกตการสอนและจัดกิจกรรม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ 7 นำผลการนิเทศไปพัฒนากระบวนการเรียนการสอน 8 สรุปรายงานผลการนิเทศ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน